เรื่องผีใช้ได้ค่ะ ตอนนี้หนังเรื่องนี้ได้ถูกเสนอชื่อไปเข้าชิงออสการ์เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วนะครับ พี่เห็นด้วยนะครับกับเรื่องนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นหนังของไทยที่ดีมากที่สุดในปีนี้อย่างนั้นก็ว่าได้นะครับเอางี้ละกันหนังที่จะมาหลังจากนี้ต้องทำหลายอย่างมากเพื่อที่จะให้ได้เท่าประมาณเรื่องนี้นะผีใช้ได้ค่ะ ดูไม่ยากใครก็ดูได้ แต่จะชอบไหมอีกเรื่องนึงด้วยความที่หนังมันมาจากความเป็นรสมือของคนทำหนังอิสระนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่มันฉูดฉาดกว่า หนังในกระแสหลักอยู่แล้วนะครับ มันจะมีอะไรที่ หนักมือกว่าหนังในกระแสหลักนะครับ มันจะมีอะไรที่โอ๊ยขนาดนี้เลยเหรอ โอ๊ยมันได้เหรอ มันผ่านเซ็นเซอร์มาได้ไง มันอะไรยังไง นั่นแหละครับ หนังอิสระมันจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครตามช่องนี้มาก็จะรู้ว่าหนังมันหนังอิสระของพี่ที่เคยฉายไปเมื่อ ปีก่อนฉายจำกัดเนี่ยก็เป็น 20 บวกนะครับ ส่วนเรื่องนี้เขา 18 บวกนะครับ นั่นแหละ แต่พี่ว่าน่าจะ 18 บวกแบบปริมๆนะครับ แบบปริมๆเลยทีเดียว พี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างแตกรู้สึกว่ารับได้บ้างรับไม่ได้บ้างอะไรก็ว่ากันไป แต่พี่ดูที่ตัวเนื้องานล้วนๆเลย นี่คือ งานหนัง เรียกว่า Black Comedy เสียดสี satire การเมืองอะไรที่พี่คิดว่าน่าจะดีที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยสไตล์ที่มันชัดเจนเลยว่ามีลายเส้นแบบชัดเจนมาก หนังไทยพี่ก็จะนึกถึงคนใกล้ๆอย่างพี่เต๋อนวพลในแง่ของเรื่อง dry humor หรือว่าเป็นตลกที่มันแบบหน้าตายนิดนึง ตลกที่แบบว่ามันหน้านิ่งๆนิดนึง พูดทุกคนจะพูดคล้ายๆกับหุ่นยนต์นิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นตลกที่ เฉพาะกลุ่มนิดนึง บางคนก็ไม่ get อะไรแบบนี้ แต่บางคนที่ขำก็จะขำไปเลย คือในโรงเนี่ยชัดเจนเลยว่า reaction ของหนังเรื่องนี้จะหลากหลายมากๆ ระหว่างที่ดูเพราะว่ามันมีมุกที่มันยิงมาเรื่อยๆ บางคนขำมุกนี้ บางคนไม่ขำมุกนี้อะไรงี้ ในโรงพี่ได้ยินเสียงของป้าๆก็มีเสียงของผู้ชายที่แบบอายุวัยรุ่นอะไรก็มีนะครับ เชื่อว่าแต่ละคนจะขำแต่ละมุกไม่เท่ากันนะครับ กูขำตั้งแต่ตอนกระเทยวิชาการแล้วกูขำชิบหายเลยนะครับ ส่วนบางคนก็เงียบๆอะไรเงี้ยบางคนก็ไปขำมุกพระผู้หีอะไรงั้นนะครับ มุกในหนังเรื่องนี้มันหลากหลายมาก ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ ขอพูดเรื่อง comedy ในเรื่องนี้ก่อนเลย ซึ่งเป็นเรื่องดีแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นอะไรที่โคตรจะมี personality มันเป็นอะไรที่มีเอกลักษณ์ มันไม่ได้เล่นซ้ำๆกันมา คำว่าเล่นซ้ำๆกันมา บ่งบอกถึงมุกที่มัน mass กว่านี้นะครับ ที่มันขำกันทั้งโรง ที่มันขำกันตัวโยกทั้งโรงเลยอะไรงี้ อย่างเช่นมุกตีหัวกัน อย่างเช่นมุก พ่นน้ำลายใส่กัน อย่างเล่นมุกอะไรแบบนั้นที่เขาเรียกว่ามุก slapstick humor นะครับเราก็มักจะเห็นในหนังพี่พศบ้าง หนังอะไรบ้าง ถูกป่ะ มุกแบบนั้นมันทำมาเพื่อคนหมู่มาก มันทำมาเพื่อใครก็ได้ที่เข้าไปดู แต่ มุกในสไตล์ของผีใช้ได้ค่ะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ขำกันเลยมุกพวกนี้มันก็จะมีความ random กว่านิดนึงซึ่งพี่บอกว่านี่แหละคือเอกลักษณ์ของการเป็นหนังอิสระมันเป็น core idea ของการทำหนังอิสระอะไรอย่างนั้นเลยก็ว่าได้มันเป็นตัวตนของคนทำหนังที่เขาอยากจะเล่าแบบนี้ที่เขาอยากจะใช้สไตล์แบบนี้ที่เขาอยากจะทำเล่าเรื่องแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพี่ชื่นชม ในฐานะของหนังอิสระมากๆเพราะว่าพอมาทำแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้รสมือของเขาน่าจะถูกใจคนได้ในระดับหนึ่งเนื้อไปมันเหมือนหนังพี่เต๋อแหละคนไม่ชอบหนังพี่เต๋อก็จะไม่ชอบไปเลยเว้ยคนที่ชอบแม่งก็จะชอบชิบหายเลยซึ่งพี่ว่าดีแล้วมันควรมีหนังแบบนี้บ้างในโรงภาพยนตร์ไทยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะดูเหี้ยอะไรซ้ำๆกันไปนะแต่ข้อดีของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความตลกนะครับมันมีเรื่องของการเสียดสีพี่ว่ามันเล่าได้มีเกิดมากพอการเสียดสีในที่นี้คือแม่งเอาทุกเม็ดเลยกูขอชื่นชมตรงนี้ว่าแม่งเก็บทุกเม็ดเขาเล่าอะไรที่มัน surreal นะมันก็จะเป็นอะไรที่เราต้องมานั่งดูผีไปโรงพักเพราะว่า เจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ให้มึงเข้าสิงนะครับเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่องของการที่แบบเราเห็นถึงช่องโหว่ของกฎหมายนิดนึงอะอะไรแบบนั้นนิดนึงนึกออกว่าแบบเสียดสีกฎหมายเสียดสีการทำงานตำรวจเสียดสีในเรื่องของเพศสภาพเสียดสีในเรื่องของลำดับชั้นภายในครอบครัวอะไรเงี้ยมันทุกอย่างเลยเรื่องนี้แม่งเก็บหมดพี่รู้สึกว่าพี่ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะหนังแบบนี้เพราะว่าทุกคนอยากจะรับอะไรก็รับได้หมดเลยเพราะว่าคนทำหนังเขาให้มึงหมดแล้วเนาะกูชอบหลายๆอย่างในเรื่องมากกูรู้สึกว่าเขาเก็บทุกเม็ดเลยแม่งอย่างเช่นเส้นเรื่องของตัวแนทนะครับที่พอมาเข้าสิงแล้วก็พยายามจะต้องพิสูจน์ความมีประโยชน์ให้กับเหล่าอาม่าอะไรงี้นะครับกับแม่กับอะไรงี้ว่าหนูเนี่ยทำอย่างนู้นได้ทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะแบบทำตัวให้มีประโยชน์อ่ะพอมีประโยชน์ปุ๊บคนก็พยายามจะเอามึงไปใช้อย่างนู้นอย่างนี้เอาง่ายๆเลยคือตอนแรกเนี่ยไม่ยอมรับลูกสะใภ้คนนี้ตั้งแต่ตอนมีชีวิตแล้วนะครับสุดท้ายแล้วประโยชน์ของเน็ตเนี่ยมีมากจนไปอยู่ในระดับประเทศอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ พี่ชอบมากเพราะว่าแต่ละครั้งที่หนังเรื่องนี้มันเสียดสีเนี่ยมันก็จิกกัดได้สนุกอ่ะมันจิกกัดได้เจ็บแสบมากนะครับอย่างเช่นซีนที่เน็ตเนี่ยต้องไปเป็นที่ปรึกษาต้องไปทำงานให้กับรัฐมนตรีแล้วก็จะมีพวกนักการเมืองทหารอะไรพวกนั้นหลายคนที่มาอยู่ในห้องกันแล้วบอกว่าผมเนี่ยผมนอนไม่หลับเลยเพราะว่ามีผีมาหลอกผมอะไรงี้ซึ่งนั่นแหละน้องเขาก็หมายถึงอย่างนั้นแหละว่ามึงไปทำกรรมทำเหี้ยอะไรเขาไว้เขาเลยมาหลอกหลอนมึงอะนึกออกปะแล้วตัวเน็ตเนี่ยก็ต้องไปทำงานตอนแรกเน็ตก็ปฏิเสธที่จะทำเพราะว่าเขาไม่ได้อยากมาอะไรอย่างนี้เขาอยากแค่มีลูกแต่การที่จะเอาลูกมาหาคนมาอุ้มบุญให้หาลูกบุญธรรมหาอะไรให้มึงก็ต้องใช้เส้นสายมึงก็ต้องใช้อำนาจมึงต้องใช้เงินตรามึงก็ต้องใช้อะไรแบบนั้นซึ่งไอ้พวกรัฐมนตรีมันก็สามารถเสกสรรให้ได้นึกออกปะมันก็เป็นเนี่ยมันคือเสียดสีแบบขั้นสุดเสียดสีแบบเจ็บแสบมันแบบด่าแบบยิ้มยิ้มแบบผู้ดีนะมันคือแบบผู้ดีด่ามึงอะอารมณ์อย่างนั้นนะครับและในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเส้นเรื่องของกระเทยวิชาการกับตัวละครที่ชื่อครองนะครับตัวครองเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเป็นผีเก่าแก่อะไรแล้วที่น่าจะตายไปนานแล้วน่าจะเคยมีความขัดแย้งอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอะไรแบบนั้นนะครับผีตัวนี้เต็มไปด้วยความแค้นอะไร แล้วก็พยายามจะมาติดต่อสื่อสารให้ตัวกระเทยวิชาการเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็นคนที่มาช่วยเขาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วตอนสุดท้ายเราก็จะเห็นเป็นซีนที่เหล่าผีที่รัฐมนตรีและพวกนี้เคยทำอะไรเขาไว้ แล้วมันเหมือนกับเป็นผีเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเสียงกรีดร้องของ revolution เป็นเสียงกรีดร้องของคนเหล่านี้เป็นเสียงกรีดร้องของอะไรสักอย่าง คือจะเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าอะไรกูดูได้หมดอะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่เชื่อเลยว่าหนังเรื่องนี้ก็จะมีคนที่เขาอาจจะทั้งไม่ชอบ message หรือว่าทั้งอะไร ซึ่งพี่มองว่าเนี่ยคืองานศิลปะที่มันสามารถทำแบบนี้ได้พี่ว่ามันสำเร็จนะ ถ้าในแง่ของงานศิลปะที่มันสามารถ offensive คนได้ไม่ว่าคนจะรู้สึกไงก็ตาม คือปลุกอารมณ์ได้ evoke emotion มึงได้ เพราะว่าดูแล้วรู้สึกหงุดหงิดกับ message ของมัน ดูแล้วรู้สึกไม่พอใจมัน ดูแล้วรู้สึกยินดี รู้สึกสะใจใน message นั้น ดูแล้วรู้สึกว่าเราแม่งอินกับ message นี้มาก ดูแล้วรู้สึกเหมือนปลดแอกกับอะไรมาก พี่รู้สึกว่านี่คืองานศิลปะโดยแท้จริง บางทีนะครับไม่ใช่ทุกครั้งไปนะครับ ศิลปะที่แบบจะลงใจก็มีเนาะอย่าง Perfect Day ที่กูดูมาอะไรงี้ยกตัวอย่างง่ายๆที่ช่องพี่เคยรีวิวมานะ อย่างเรื่อง Perfect Day อะไรเงี้ยเป็นงานศิลปะที่มันจรรโลงใจดูแล้วรู้สึกว่าออกมาจากโรงหนังแล้วเฮียมองโลกเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันก็ดีนะครับ มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ แต่แบบเนี้ยมันชัดเจนเลยว่ามันเป็นงานศิลปะที่มันเผชิญหน้านิดนึง ต้องการที่จะให้เรามีความรู้สึกกับมัน ครุ่นคิดกับมัน มี message หนึ่งในเรื่องนี้ที่พี่คิดว่าแอบ underrate อยู่เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะแบบแอบมองข้ามไปอยู่เหมือนกันด้วยความที่เราไปโฟกัสอยู่กับความตลกขบขันอะไรพวกนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของตัวพระเอกมาร์ชนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง grief นะครับ หรือว่าเรื่องของการรับมือกับความสูญเสียนะครับ การที่เราเสียคนรักไปอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวละครตัวนี้มันเหมือนกับ move on ไม่ได้ มันอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็จะเห็นอยู่ว่าระหว่างทางมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันค่อนข้างจะเศร้าโศกมากอะไรเงี้ย แล้วพอเมียมันกลับมาเป็นผีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับจะมีความสุขขึ้นอีกครั้ง แต่พี่รู้สึกว่าเส้นทางของการที่เราจะทำใจกับการสูญเสียคนที่เรารักไปสักคนอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนกับในเรื่องเลยครับ ก็คือพระเอกก็เริ่มทำใจได้มากขึ้น มันก็จะมีเส้นเรื่องของการที่ตัวนางเอกเนี่ยสามารถเอาคนมาอุ้มบุญได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีลูกมา แล้วพอหลังจากที่พระเอกมีลูกมาสักพัก ตัวนางเอกก็เริ่มเลือนลางจางหายไปอะไรเงี้ย แล้วพระเอกก็มันก็จะเป็นซีนที่พระเอกอยู่ในเหมือนกับความฝันอะไรสักอย่าง แล้วก็มีลูกมาเรียก แล้วก็ลุกขึ้นไปหาลูกอะไรงั้น แล้วก็เนื้อว่ามันคือตอนจบง่ายๆเลยคือผมทำใจได้แล้วนะครับ คนคนนี้เขายอมรับกับการสูญเสียได้สักทีนะครับ แล้วก็ตัวแนทเนี่ยก็ไปผุดไปเกิดใหม่อะไรอย่างนั้นนะถ้าพูดดีๆนะ feel ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันยัง ใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าหนังดีๆมันขาดอะไรแบบนี้ไม่ได้ งานเรื่องนี้เต็มไปด้วยสไตล์ที่มัน methodical มาก คือมันเป็นงานที่เนี้ยบดูมี vision ที่มันหนักแน่น แม่นยำ ดูเป็นคนที่เล่าหนังได้อย่างมีชั้นเชิงทุกช็อตมันถูกวางมาเป๊ะมาก ขอเรียกว่านี่คือโลกของเขาอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ พี่จะชอบงาน production design เสื้อผ้าหน้าผม costume อะไรมันคือแบบชัดเจนเลยว่ามันเต็มไปด้วยสไตล์ที่แบบว่ามันต้องเขาเท่านั้นอะไรงี้ชื่นชมมากนะครับ พี่ขอให้คะแนนเรื่องผีใช้ได้ค่ะที่ 9 คะแนนนะครับ ใครรู้สึกไงกับผีใช้ได้ค่ะ พี่รู้สึกว่าก็จะมีคนทั้งชอบทั้งไม่ชอบอะไรพี่รู้สึกว่าหนังแบบนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องชอบทุกคน ไม่แปลกใจเลยถ้าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบ มันไม่ใช่หลานม่าหลานม่านี่คือสำหรับพี่พี่มองว่าใครก็สามารถดูได้ ใครก็สามารถอินกับมันได้ แบบนี้มันคนละสไตล์กันคนละ execution กัน แต่ว่าพี่รู้สึกว่าเราควรมีหนังแบบนี้ให้ดูในโรงบ่อยๆ คือหนังนอกกระแสเนี่ยมันมีอยู่ตามเทศกาลอยู่แล้วมันมีอยู่ตามอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่ค่อยได้ถูกเอามาฉายให้คนส่วนมากดูเท่าไหร่ คนส่วนมากเห็นอะไรแบบนี้มันก็เลยจะตกใจนิดนึงน้องเนื้อป่ะมันก็จะรู้สึกแบบโอ้ย what the fuck แบบกูอะไรเนี่ยมันมาได้ไงเนี่ยอะไรงี้หนังที่อยู่ตามเทศกาลเนี่ยมันมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเอาใจช่วยให้ประเทศไทยเราได้ดูอะไรแบบนี้กันเยอะๆขึ้น คนจะได้ชินกับมันมากขึ้น คนจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเราทำแบบให้มันแหวกแหวกอะไรงี้มากขึ้นจริงๆนึกถึงอย่างมหานครเนี่ยแต่ว่ามหานครมันก็จะพี่ว่ามันดูรู้สึกว่ามัน whimsical กว่าหน่อยนึงนะครับมีความแบบกวนๆกว่าหน่อยนึงดูน่ารักกว่าหน่อยนึงเอาง่ายๆเลย อันนี้มันจะดูรู้สึกว่ามีความแบบแซ่บๆหน่อย วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณจากใจที่สนับสนุนช่องสายลับจับหนังตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็พอจะมีคลิปพิเศษอะไรพวกนี้ให้กับคนที่สมัครเข้ามาเป็น สมาชิกเหล่าพวกบูชิตนะครับ ก็เดือนละแค่ 35 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็กดจอยปุ่มด้านล่างเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับ เจอกันในข้างหน้า วันนี้สวัสดีนะครับ